สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคน วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูตุ๊กตาอัญชลีแก้วจันเพชรค่ะ ประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 3 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเจอกันในสัปดาห์ที่ 23 แล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ชื่นชมอาชีพ เด็กๆทราบไหมคะว่าสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องอะไรบ้าง 1. ชื่ออาชีพต่างๆค่ะ 2. หน้าที่และการแต่งกาย 3. สถานที่ปฏิบัติงานค่ะ 4. อุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาชีพ และ 5 ค่ะ ความรู้สึกที่ดีต่ออาชีพค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ เด็กๆ มาดูกันนะคะว่าอาชีพต่างๆ นั้นมีอาชีพอะไรบ้าง คุณตำรวจ คุณทหาร คุณครู นางพยาบาล คุณหมอ ชาวนา พ่อครัว วิศวกรค่ะ หน้าที่และการแต่งกาย ตำรวจมีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน และจับโจรผู้ร้ายค่ะ ทหารมีหน้าที่ปกป้องประเทศของเราจากศัตรูและดูแลความสงบของบ้านเมืองค่ะ คุณครูมีหน้าที่สอนหนังสือ ให้ความรู้อบรม ให้เด็กๆเป็นคนดีนั่นเองค่ะ คุณพยาบาลมีหน้าที่ดูแลรักษาคนป่วยและคนไข้ค่ะ คุณหมอมีหน้าที่ดูแลผู้ป่วยค่ะ ชาวนามีหน้าที่ปลูกข้าวทำนา ถ้าไม่มีชาวนาเราจะไม่มีข้าวไว้รับประทานนะคะเด็กๆ พ่อครัวมีหน้าที่ทำอาหารอร่อยๆไว้ให้เรารับประทานนะคะ ต่อมาค่ะ วิศวกรมีหน้าที่ออกแบบตึกและอาคารต่างๆค่ะ ต่อมาค่ะ สถานที่ปฏิบัติงาน ท้องนาเป็นสถานที่ทำนาของชาวนานะคะเด็กๆ โรงพยาบาลเป็นสถานที่ทำงานของคุณหมอและคุณพยาบาลนะคะ ร้านอาหารเป็นสถานที่ทำงานของพ่อครัวนะคะ ต่อมาค่ะ โรงเรียนเป็นสถานที่ทำงานของคุณครู เอาไว้สอนหนังสือให้เด็กๆไงคะ สถานีตำรวจ เป็นสถานที่ทำงานของคุณตำรวจค่ะ สถานที่ก่อสร้าง เป็นสถานที่ทำงานของวิศวกรค่ะ ชายแดน เป็นสถานที่ทำงานของพี่ทหาร ปกป้องป้องกันประเทศจากศัตรูนะคะ ต่อมาค่ะ อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพนะคะ ตำรวจจะมีปืน กุญแจมือ นกหวีดค่ะ คุณพี่ทหารนะคะ จะมีปืนค่ะ คุณพยาบาลจะมีเข็มฉีดยาและยาค่ะ คุณหมอจะมีอุปกรณ์เพื่อตรวจรักษาคนไข้ เช่น หูฟัง เข็มฉีดยา และยารักษาโรค ชาวนาจะมีเคียวไว้สำหรับเกี่ยวข้าวค่ะ พ่อครัวจะมีอุปกรณ์ที่ใช้ทำอาหาร เช่น ตะหลิว หม้อ กระทะค่ะ วิศวกรจะมีกระดาษที่ใช้ในการออกแบบ มีหมวกวิศวกรเพื่อป้องกันอันตรายค่ะ ต่อมาค่ะ ความรู้สึกที่ดีต่ออาชีพค่ะ อาชีพทุกๆอาชีพนะคะ ล้วนมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไป และมีความสำคัญทุกๆอาชีพเลยนะคะ คนที่จะประกอบอาชีพต่างๆนั้น ต้องมีความชอบ ความรัก ความศรัทธาในวิชาชีพของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้อาชีพต่างๆกันไปแล้ว และเด็กๆล่ะคะ โตขึ้นมาเด็กๆอยากประกอบอาชีพอะไร เด็กๆจะประกอบอาชีพอะไรนั้น อาชีพนั้นต้องเป็นอาชีพที่ซื่อสัตย์สุจริตด้วยนะคะ เด็กๆต้องเป็นคนดีของพ่อแม่ และเป็นคนดีของสังคมด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ครูตุ๊กตาขอฝากให้เด็กๆ รักษาสุขภาพร่างกายของเด็กๆ ให้แข็งแรงนะคะ ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมส ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ และอย่าลืมนะคะ กดติดตามช่อง YouTube ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมาของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูได้ทำคลิปสอนต่อๆไป ให้เด็กๆได้รับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูตุ๊กตาขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย